ผู้ชมข้างๆผมนี้คือห้องแปรรูปของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ครับ มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเห็นความสำคัญชีวิตปากท้องของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยอาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้มีโครงการหนึ่งในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผลิตผลของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับในการต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่โดยเฉพาะประชาชนและนิสิตนักศึกษาที่จบมาใหม่ๆที่ว่างงานให้สร้างรายได้เสริมให้ตัวเองนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงเศรษฐกิจที่ซบเซาเงินหายากต้องมาเลี้ยงปากท้องให้กับครอบครัวจนเจือตัวเองได้เป็นอย่างดีครับเราไปตามรายงานพิเศษนี้ในตามติดแดนใต้ครับ
อาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จัดโครงการสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า พัฒนาศักยภาพประชาชนนักศึกษาจบใหม่ที่ว่างงานแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยต่อยอดสร้างรายได้เสริมหนึ่งโดยเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่สู้ดีนักเพราะพิษโควิด สิบเก้า ทำให้หลายภาคส่วนต้องดิ้นรนหาทางออกไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐเองพยายามช่วยเหลือประชาชนหรือทางภาคเอกชนปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเดินหน้าในห้วงสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นี้ด้านมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เป็นอีกหนึ่งสถาบันอุดมศึกษาในพื้นที่ที่มุ่งเน้นในการพัฒนาด้านการศึกษาควบคู่กับการช่วยเหลือประชาชนสังคมมาโดยตลอดจึงใช้วิกฤตในช่วงพิษโควิด สิบเก้า นี้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตด้านการเกษตรเพื่อให้เกิดการเพิ่มมูลค่าการผลิตและการแปรรูปนำทรัพยากรด้านปศุสัตว์ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยให้เกิดเม็ดเงินสร้างมูลค่าในการช่วยเหลือเรื่องปากท้องประชาชนและนักศึกษาจบใหม่ที่ว่างงานได้ค้ำจุนช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวได้และนี่ห้องปฏิบัติการพัฒนาแปรรูปทางการเกษตรในมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เป็นหนึ่งสถานที่เรียนฝึกสอนประชาชนและนักศึกษาจบใหม่ที่ว่างงานได้แปรรูปนำทรัพยากรที่มีในมหาวิทยาลัยด้านการเกษตรแปรรูปผลิตภัณฑ์ประเภทขนมเบเกอรี่อร่อยชวนกินรวมถึงขนมปังต่างๆซึ่งทำมาจากนมวัวเนื้อวัวไก่เบตงและวัตถุดิบอีกหลายชนิดที่มีภายในฟาร์มเกษตรซึ่งใช้ในการแปรรูปเพิ่มมูลค่านี้ผู้ที่มาเรียนสามารถขยายต่อยอดสร้างอาชีพต่อยอดตนเองได้ขณะนี้เองขนมเบเกอรี่อร่อยชวนกินได้เริ่มขยายจำหน่ายสู่ภายนอกมหาวิทยาลัยแล้วซึ่งเป็นเบเกอรี่ขนมปังหลายชนิดสะอาดทำสดใหม่ทุกวันเพราะที่นี่เน้นอร่อยและมีคุณภาพผู้ช่วยศาสตราจารย์นิรันดร์หนักแดงอาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้กล่าวว่าโครงการนี้เปิดมาหลายปีแล้วซึ่งมีประชาชนและนักศึกษาเข้าร่วมกว่า หกร้อย คนและที่นี่เป็นอีกหนึ่งกลุ่มย่อยที่ทำเบเกอรี่ขนมปังโดยเอาวัตถุดิบทรัพยากรที่มีในคณะเกษตรแปรรูปให้เกิดมูลค่ามีประชาชนและนักศึกษาจบใหม่ที่ว่างงานในรุ่นนี้มี แปด คนได้สร้างรายได้ให้กับตัวเองบ้างแล้วและทุกคนที่มาเรียนต้องทำเป็นชำนาญเพื่อไปเป็นผู้ประกอบการที่ดีอย่างที่คาดหวังไว้เพราะชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า
มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับก็เป็นมหาลัยหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับเรามีภารกิจในการที่จะส่งเสริมและสร้างอาชีพให้กับพี่น้องที่ประสบในเรื่องของภัยจากโควิดนะครับโดยได้รับโครงการอวจ้างงานนะครับผมก็คือเอาคน มาอยู่ในในสถานที่ต่างๆภายในมหาวิทยาลัยนะครับสำหรับของคณะเกษตรศาสตร์เองนะครับผมเราก็ได้เอาเข้ามา เพื่อจะพัฒนาในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับทางการเกษตรนะครับผมในเรื่องของการแปรรูปเนื้อนมไข่มาจากโคเนื้อแพะเนื้อแพะนมแล้วก็ไก่เบตงนะครับผมก็จะทำให้เขาเกิดมีความรู้แล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้ครับผม อ่าครับในส่วนของโครงการดังกล่าวนะครับเราสอนในเรื่องของเขาตั้งแต่ในเรื่องของ ผมเองมีโครงการจัดอบรมให้กับพี่น้องในพื้นที่ชายแดนใต้ด้วยก็จะให้เขาเข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดอบรมเรื่องของการไปวิทยากรนะครับผมเรื่องของการผมก็ได้เชิญวิทยากรภายนอกมาสอนเพื่อให้พวกเขาได้เพิ่มความรู้ในเรื่องของการทำเบเกอรี่ในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเนื้อจากนมนะครับผมรวมถึงในเรื่องของตัวไก่เบตงเองด้วย
เห็นว่ามีสอนด้วย
อ่าใช่ครับทั้งเชฟระดับจังหวัดเชฟระดับประเทศนะครับก็หมุนเวียนกันมาสอนเพื่อให้เขาเกิดความคิดที่หลากหลายนะครับผมให้มีมุมมองของการชีวิตแบบกว้างมากขึ้นนะครับผม จริงๆแล้วโควิดนะครับ มันมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมมุมมุมที่ไม่ดีสำหรับตัวผมเองอ่ะผมมองในแง่ของมุมดีนะครับผมบอกแล้วว่าเงินทองของมายาแต่ข้าวปลาเป็นของจริงนะครับผมณวันนี้คือทำให้เห็นแล้วว่า สุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องกินนะครับผม สาขาเกษตรศาสตร์เป็นสาขาหนึ่งที่ตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แล้วนะเพราะว่า คนไทยเรามีความโชคดีที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับผมคนไทยเรา มีของกินอยู่รอบๆบ้านนะครับผมนั่นคือนี่ผมมองอย่างเหล่านี้เป็นโอกาสมากกว่านะครับผมในส่วนของวิกฤตนั้นผมคิดว่าวันหนึ่งเราก็ผ่านพ้นไปได้นะครับผมณวันนี้คณะเกษตรศาสตร์เองก็บอกเลยว่าเรามุ่งเน้นที่จะสอนให้เขา ปลูกผักเรื่องของเลี้ยงสัตว์เรื่องของการแปรรูปครับผมแบบ
ใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้
ใช่ครับผมก็คือเราต้อง
ยืนด้วย ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้
ใช่ครับผมผมเคยสอนนักศึกษาว่าต่อให้คุณมีเงินเดือนห้าแสนหกแสนสุดท้ายคุณก็ต้องตื่นเช้ามาคุณต้องคุณก็ต้องบริโภคนะครับผม
นางสาวบาซีเราะสาเราะประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า ได้มาฝึกเรียนทำขนมเบเกอรี่ที่นี่ได้กล่าวว่าที่นี่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนอย่างเราๆได้เข้ามาในโครงการฝึกเรียนและทำมาปีเศษแล้วขณะนี้เองทำเบเกอรี่ได้หลายอย่างและมั่นใจว่าสามารถทำขนมเหล่านี้สร้างอาชีพเสริมให้กับตัวเองได้
ตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แปรรูป
อืม
จากนมนมแพะอยู่
ครับ
คือกะเป็นตัวแทนของน้องๆในกลุ่มเนาะตอนนี้
อืม
พวกกะก็มีการตั้งกลุ่มเป็นผู้ประกอบการขึ้นมา มีทั้งหมดหกคนซึ่งน้องๆที่ทำด้วยก็คือเป็นนักศึกษาจบใหม่ทีเนี้ย
ครับ
ส่วนตัวพี่อ่ะเดิมทีอ่ะเคยเคยทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนเนาะทีนี้พอเจอผลกระทบจากโควิด
อืม
สิบเก้า ทำให้บริษัท ต้องปิดตัวลงอะไรแบบเนี้ยพี่
อืมก็กระทบโดยตรงเลย
ใช่ค่ะแล้วพี่ก็ต้องออกกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ทีเนี้ยมีมี
อืม
ข่าวการเปิดรับสมัครงาน ของรัฐบาลนะคะ
ครับ
รัฐบาลนะคะ ในการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็มาอยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
อาจารย์ทำเกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการผลิตทางทางการเกษตร คือการแปรรูป
อืม
ผลิตผลทางการเกษตร
อะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย
ใช่ก็ ค่ะทีเนี้ยพอเราอยู่ตรงเนี้ยเราได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์เราได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์จากการแปรรูป
ครับ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆจาก
อืมเหล่านี้เช่นเรื่องของขนมเรื่องของวัชพืชเรื่องของ
จากเกษตรเหล่านี้ ใช่ ก็จาก แปรรูปจากเนื้อเนื้อแพะ
อืม
เนื้อโคไก่เบตงแล้วก็แพะนมในส่วนของพวกกะที่ทำอยู่ก็จะเป็นปิดแปรรูปจากแพะนมทีนี้ก็คือพวกเบเกอรี่ต่างๆใช่ที่มีส่วนผสม
ครับผมอืม เบเกอรี่เลย
มีส่วนผสมของ
อ่ะอันนี้คือแค่บางส่วนใช่ไหมฮะข้างหลังเนี่ย
นมแพะ อันนี้ก็คือแค่บางส่วนนะคะที่ที่ที่ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้
ที่ผ่านมาย้อนครับย้อนนิดนึงเรื่องรายได้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ รายได้ตรงนี้นะคะก็พอที่จะจุนเจือตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวได้ในระดับหนึ่งค่ะ
อืมแล้วที่นี่เป็นไงเปิดการเรียนการสอนวันไหนยังไงบ้างครับ
อ่า อ่าเปิดการเรียนการสอนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะแปดโมงครึ่งถึงสิบหกโมงครึ่งค่ะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
อืม
ความคาดหวังของโครงการคือการให้วัตถุดิบที่มีอยู่รอบตัวสามารถสร้างหรือเพิ่มมูลค่าให้กับทุกคนได้โดยต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกต้องและเสริมทักษะความรู้ใหม่ๆในการต่อยอดให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถที่จะแบ่งเบาภาระให้กับตัวเองรวมถึงได้เป็นผู้ประกอบการที่ดีมีคุณภาพไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยหรือกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ก็ตาม มูฮัมหมัด วาฟี มนากกุลสำนักข่าวไว้รายงาน